ศักดิ์คงคาครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้ราวุฒิศรีละครครับ
ดูครับ21 ปอลกุลนะครับแล้วก็มีดับยิมครับให้การสนับสนุนนะครับปัจจุบันฟิตซ้อม
มาบนเวทีนะครับ คู่3ยกแรกชกกันในพิกัด108 ปอนด์นะ True4U นะครับมวยมันวันศุกร์ ประธานบริษัทเพชรดิบฝ่ายแดงก็คือขุนหาญนะครับน้ำเงินยอดธนญชัยชกกันในพิกัด107 ปอนด์นะพงทองอย่างนี้นะอ้าวแล้วก็ในเรื่องคู่มวยเสียโบ๊ทณัฐเดชวชีระรัตนวงศ์เอ้า ซ้ายเจอเอ้าซ้ายไปไม่ปะทะด้วยนะครับยก หมดยกแรกครับ
นายทิฟฟี่ซาร่าแอนตาซินเยลแอนตาซินชนิดเม็ดไดฟิลีลอยครับแอนตาซินมอบให้ทันที 10,000 บาทจระเข้ฟาดหางนี่รับไปถึง 30,000 บาทด้วยกันครับกรณีที่นักชกเกิดแผลแตกแอนตาซินก็ยังมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลให้เข็มละ500 บาทต้องขอบคุณครับ
ว่ายังคู่ขี้สูสีนะครับตีนะครับดูนะครับลีลาการชกนี่คล้ายกันเลยนะครับ
อ้าวลุ้นซ้ายเจอซ้ายจ้าซ้ายเจอสแทงไปปล้ำแล้วนะครับเอาไม่ปะทะเยอะเอาบุกไปบุกไปฝ่ายแดงขุนหาญน้ำเงินยอดธนญแจ้งมาในสายเพชรดีบ็อกเซลซ้ายสวยของยอดธนญชัยนะครับ ไปออกจัดให้แบบดูดีให้แฟนได้วัดดวงกันตลอดเอ้ามาเอาแสงไป
เลยครับเดี๋ยวดูคู่นี้ มาประเภทการ ออกการ หนังจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลนะครับหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven ทั่วประเทศครับ02688 มิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูขอบคุณยาดมตราถ้วยทองตราถ้วยทองขอบคุณคูโบต้านวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคตกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประ
ศอกสลับด้วยมาดูนะครับขุนหาญเองก็พยายามจะเบียดเหมือนกันนะครับอาศัยสภาพร่างกายนะครับที่ว่าชกอย่างต่อเนื่องอยู่ตลอด
ธนญชัย ยอดธนญชัยติดเป้าฟันเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครแล้วแต่เข็มละ500อัตซินด้วยนะเอ้า ขุนหาญบุกอีกซ้ายยอดธนญชัยเอ้าเสียบไป โอ้โหอะไรกันเนี่ยโกรธกันมาหรือยังไง นี่แหละครับทูฟยูมวยมัน
โคลีนแล้วก็ทางไลน์นะครับ Line @TPIPL Shopee Lazada แล้วก็ร้าน TPI New Normal นะครับต้องขอบพระคุณคุณปาเช่น้ำมันยาตรามาวินพร้อมด้วยแป้งโยคีในรัศมีวงกลมขอขอบพระคุณครับ
ปล่อยตัวมาในยกที่4นะครับขุนหาญนี่พยายามจะเดินต่อยหมัด
ซ้ายไปโอ้โหซ้ายสวยยอดธนญชัยนะครับ แหมก็เตะแม่นเตะแม่นแต่อย่าหมดแรงนะอย่าหมดแรงโอ้โหลูกนี้เข้าโกเข้าโกเสียบสวยนะคุณวิรัตวชีระรัตนวงศ์เรื่องคู่มวยก็เสียโบ๊ทณัฐเดชวชีระรัตนวงศ์นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับไทยขุนหาญจะช้าไปไหมจะช้าไปไหมโอ้อย่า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 อะไรก็เกิดได้ด้วยเลยทีเดียวท่านดร.พงศ์วิเศษไพฑูรย์ผู้อดิเรกศรีประทักษ์ด้วยอ้าวโอ้โห
ฉะนั้นนี่ครับหมัดหมัดศอกหมัดศอกโอ้โหแต่ว่าดูครับ มาถึงแกก็จับชวนทะเลาะวงในเลยครับเจ้าฝ่ายน้ำเงิน
แต่ว่าไม่ประมาทนะครับรู้นะครับว่า ยอดธนญชัยเองซ้ายเอาโดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนเอาละครับเวลาก็ยังเหลืออีกเยอะเดินอย่างเดียวครับ
เอา ไม่แต่ว่าซ้ายแกแม่นซ้ายแกแม่นเหลี่ยมแกดีเอาเข้าข้างเลยแล้วก็อายุอานามเล็กๆทั้งนั้นเนี่ยเด็กๆว่างั้นเถอะไฟแดงขุนหาญนะครับน้ำเงินยอดธนญชัยแต่ว่าในเรื่องของทุกอย่างนี่ต้องผ่านพรบหมดนะครับกีฬามวยเพราะอายุได้
อีกสักหน่อยขุนหาญเอาซ้ายไปครับโอ้โหดู มาอ่ะเวลาอีกนาทีกว่าอาชีพเยอะด้วยนะครับขุนหาญนี่ครับเบียดติดเข้าไปเบียดติดเข้าไปครับกำปั้นกำปั้นขวางเสียบ โอ้โหเอาเสียงเฮ
ไฟแดงขุนหาญขุนหาญโอ้ต่อยหน้าไป แม่ยอดธนญชัยยอดธนญชัยเอาทักการ อ้าวหมดยกสุดท้ายนะครับ รอสักครู่เดียวก่อนนะครับไฟแดงขุนหาญนะครับดาบเรศปสน้ำเงินยอดธนญชัยนะครับสจิตประเสริฐ
นี่ครับมาเดี๋ยวดูการรวบรวมใบให้คะแนนครับใบแรก ใบที่สองครับ มา น้ำเงินครับโอ้โหมีหวาดเสียวนะครับยอดธนญชัยส.จิตรประเสริฐชนะคะแนนขุนหา